นนท์มาแล้วครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้พาเพื่อนๆมากราบสักการะองค์พระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครับผม ไปกันเลยครับ จุดแรกที่มาบูชาธูปเทียนและจุดธูปจุดเทียนทางด้านนอกนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาธูปเทียนเข้าไปทางด้านในได้ เพื่อนๆสามารถมากราบสักการะได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะครับ จนถึง 6 โมงเย็น เครื่องแต่งกายสุภาพ บริเวณด้านในวิหารสวยงามมากครับ องค์พระสีทองพระพุทธชินราชสวยเด่นเป็นสง่าเลยครับผม โชคดีมากเลยครับ ช่วงที่มากราบสักการะเป็นช่วงที่มีการประกวดภาพวาดองค์พระพุทธชินราช ครบ 666 ปีพอดี ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มารับชมกันเลย ทุกภาพที่นำมาแสดงผ่านการคัดเลือกการประกวดมาล้วนแล้วแต่มีความสวยงามทุกภาพเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ ถัดมาพาเพื่อนๆมากราบสักการะองค์พระพุทธชินสีห์ครับ เชื่อกันว่าเมื่อมากราบท่านแล้วจะเสริมสร้างดวงชะตาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นครับผม ถัดมาพามากราบพระอัฏฐารสครับ เชื่อกันว่าเมื่อมากราบสักการะท่านแล้ว จะทำให้คนในครอบครัวและบุคคลรอบข้างมีความรักใคร่สามัคคีกัน องค์ต่อมามาพาเพื่อนๆมากราบสักการะองค์หลวงพ่อคงครับผม เชื่อกันว่าเมื่อมาสักการะท่านแล้วจะมีความรุ่งเรืองมั่นคงในชีวิต ถัดมาเป็นหลวงพ่อขาวที่ท่านมีเอกลักษณ์เด่นก็คือ รูปทรงของท่านจะมีสีขาวทั้งองค์ยกเว้นเพียงองค์พระเกศาที่เป็นสีดำครับผม ถัดมาเป็นองค์พระศรีศาสดาครับ สร้างขึ้นพร้อมกับพระพุทธชินราช เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเก่าแก่ครับผม พาเพื่อนๆมากราบสักการะองค์พระสังฆจายครับ เชื่อกันว่าเมื่อมากราบสักการะท่านแล้ว จะทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์โชคลาภลาภยศและสรรเสริญครับผม และเมื่อมาถึงตัวเมืองพิษณุโลกแล้วที่ขาดไม่ได้เลย คือของฝากประจำจังหวัดครับผมที่มีชื่อเสียงมาก ก็ได้แก่กล้วยตากชนิดต่างๆ รวมไปถึงขนมหวานชนิดต่างๆ อร่อยๆทั้งนั้นเลยครับ และวัตถุมงคลที่เป็นตัวแทนขององค์พระพุทธชินราช เป็นรูปภาพรูปเหมือนรูปวาดและรูปถ่าย รวมไปถึงเครื่องตัวยาสมุนไพรต่างๆ ครับผม และมีอีกวัดหนึ่งที่อยู่ทางด้านข้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับผม ชื่อว่าวัดนางพญาครับผม เป็นที่มาของสมเด็จนางพญาที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีทั้งห้าที่มีชื่อเสียงท่านใดที่มีพระสมเด็จนางพญาไว้ในครอบครองจะทำให้ผู้นั้นมีความรักความเมตตาต่อบุคคลอื่นเป็นอย่างสูงครับผม พาเพื่อนๆเดินชมจนรอบวัดแล้วก็เริ่มหิวแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกันครับที่สถานีรถไฟพิษณุโลกครับผม
วันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกครับ บริเวณสถานีรถไฟ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ บริเวณวงเวียนมีอยู่ร้านหนึ่งครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว เป็น ร้านเย็นตาโฟ ชื่อว่าร้านแก้วเย็นตาโฟครับผม เย็นตาโฟสูตร เจ๊มาลัยทอง ที่เขาบอกไม่มีตังค์กินฟรีครับ อยู่บริเวณวงเวียนสี่แยก ที่พิษณุโลก ร้านเย็นตาโฟ แก้วเย็นตาโฟครับ ไฟสีเหลืองสวยเลย ครับ ราคาตามป้ายเลยครับ แว่นหลบ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและเด็กไม่เกิน 5 ขวบทานฟรีครับ โอเค
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เจ้านี้จะแจกแคบหมูกรอบๆฟรีคนละ1ถ้วยนะครับ โต๊ะละ1ถ้วยไม่คิดตังเลย หมดแล้วสามารถมาหยิบใหม่ได้ แต่พี่เขาบอกว่าทานให้หมดอย่าให้เหลือ นี่เลยครับบริเวณตรงนี้ครับที่มาหยิบแคบหมูทานฟรี1ถ้วย
น่ากินเลยครับบะหมี่ หมูแดง เส้นเล็กเนื้อเปื่อยน้ำตก กากหมูฟรีครับ
รับรองเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เจ้านี้อร่อยสุดๆไปเลย ที่วงเวียนสถานีรถไฟพิษณุโลก กดติดตามไว้ให้นิดนะครับ จะได้ทราบว่าครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ